สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีค่อยบอกใจทีครับ งานนี้ครับ FC ครับ โอ้โห พี่แซนดี้นะครับ แซนดี้พาดูพูดได้ถูกใจครับ กับนิทานเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังครับ ไปฟังบางชั่วโมงตอนของพี่แซนดี้นะครับทุกท่านครับ
ฟังแล้วก็คือ พรุ่งนี้ศาลอาจจะเลื่อน เลื่อนเพราะอะไร เลื่อนเพราะผมกับลูกความของผมไปเขียนคำร้องขอความเป็นธรรม ขอความเป็นธรรมเรื่องอะไรนะ ก็คือ ที่พูดมา
อะไรนะเลื่อนเหรอ
ก็คือลูกความผม ไม่ได้ไปบุกรุกป่านะลูกความผมไปช่วยป่าให้มีสดใส มีสีเขียว ไปถางแผ้ววัชพืชด้วยซ้ำไป
FC ครับ ผมว่าเลื่อนน่ะ ก็มีโอกาสที่จะเลื่อนได้นะ เพราะว่านิสัยของคนกลุ่มนี้มันชอบเลื่อนกันอยู่แล้วนะครับ มันชอบเลื่อนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเลื่อนเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเลื่อนได้ FC ครับ นะ ก็เลื่อนเพราะอะไรอ่ะ เลื่อนเพราะกลัวไง
คือกำลังจะแก้ในจุดของข้อหาที่โดนก็คือเข้าไปทำกินโดยไม่ได้รับอนุญาตจาก
ไม่ได้รับอนุญาต
กรมเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ถูก
หรือเจ้าหน้าที่ ที่ป่าสงวนนะ
ครับ
ก็คือไม่ได้รับอนุญาตทนายก็เลยจะสู้แบบนี้อย่างที่แซนเล่าก็คือเขาไม่ได้เข้าไป บุก
บุกรุก
ไม่ได้เข้าไปบุกรุกเลยเขาเข้าไปทำกินในที่ที่มันเขาอนุญาตแล้ว
นั่นนะครับฟังต่อ
ก็คือหวายเนี่ย บุกรุกไปไม่ได้เพราะที่ตรงนั้น ป่าไม้อนุญาตให้คนอื่นทำกินแล้วมันเป็นที่อนุญาตแล้วไม่ได้บุกรุกก็คือจะสู้ในแบบนี้ก็เลยเท่าที่ฟังนะก็เลยคิดว่า นะ ถ้าที่ตรงนั้นไม่มีพลใส เป็นเจ้าของเดิมนั่นก็คือโทษจะสูง ประมาณนี้เท่าที่แซนฟังนะสรุปนะนี่มันมีที่เจ้าของเดิมทำอยู่นั่นหมายถึงอะไรหมายถึงป่าไม้เขาอนุญาตให้ทำกินแล้วแค่หวายไปทำในที่ของไม่ใช่ของตัวเอง ก็เลยต้องโดนข้อหา ไป บุกไปทำกินในที่ของคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ยอมหรือไม่ยอมเข้าไปทำเลยนะเลยจะใช้วิธีขอร้องความเป็นธรรมโดยการที่ว่าเข้าไปทำแบบนี้จริงอยู่มันไม่ใช่ที่ของหวายแต่มันเป็นที่ที่อนุญาตอยู่แล้วหวายก็ไม่ได้เข้าไปทำอะไรเสียหาย
ที่เขาอนุญาตให้พลปวกนะครับ เขาไม่ได้อนุญาตให้กับของหวายนะครับ ทุกคน เขาอนุญาตให้พลปวกครับ อย่ามาอ้างว่า พลปวกอนุญาตให้กับหวาย หวายไม่มีสิทธิ์นะครับ ในนิทานเรื่องนี้ไม่มีสิทธิ์นะครับ
หวายเข้าไปทำให้ วัชพืชหมด คือไม่มีวัชพืช แล้วก็ปลูกต้นไม้ ต้นกล้วย ต้นหวาย อย่างน้อยก็เป็นปลูกป่าว่าซั่น จริงๆ แล้วไม่ใช่ปลูกป่านะ แต่มันกำลังจะบ่งบอกว่าเขาไปปลูกอะไรอะไรให้มัน ดูสีเขียว ให้สมกับ สมบูรณ์นะ สมบูรณ์ สีเขียวสมบูรณ์ว่างั้นเถอะ กำลังจะลูก คือทนายกำลังจะให้ลูกความอ่ะ คือไม่ได้เข้าไปทำลาย เข้าไปทำประโยชน์มากกว่า ถึงจะเป็นทำประโยชน์โดยที่ไม่ใช่ที่ของตัวเอง แล้วมันผิดตรงที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้เสียหายนะ เขาไปปลูกต้นหวายให้มันเป็นสีเขียว ปลูกต้นกล้วยให้มันมีสีเขียว เขาก็ไปถางไปไถเอาวัชพืชออกมา จริงๆ แล้วนั่นแหละสิ่งที่มันบอกว่ามันร้องขอความเป็นธรรมตรงนี้นะ จะมีโทษหรือไม่มีโทษก็แล้วแต่ ถ้ามีโทษก็ขอให้เบาบางลง มันเลยบอกว่าพรุ่งนี้ อัยการอาจจะเลื่อนนะ ก็เพราะว่ามันมีความมั่นใจว่าคำร้องขอความเป็นธรรมของมัน มันสู่ มันได้ใจว่างั้นเถอะนะ แต่แซนจะมาขอบอกนะ คุณเอาเล่ห์เหลี่ยมมากกว่า คือจุดประสงค์เขา คือกรมป่าไม้ตอนนี้นะ จะบอกว่ามันเคร่งครัดก็คือ จุดประสงค์ที่เขาตั้งกฎไว้ แล้วเวลาคุณทำไม่ตรงตามกฎของเขา แล้วคุณจะมาอ้าง นะ ฉันก็ทำให้ป่าเป็นป่าได้นะ ฉันก็ถางวัชพืชเห็นไหม ฉันก็ปลูกป่าเป็นสีเขียวนะ ถึงฉันไม่ได้รับขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ แต่ที่ตรงนี้มันก็เคยอนุญาตให้คนเขาทำกินอยู่แล้วนะ มันไม่ได้ผิดนักหนาขอความเป็นธรรมตรงนี้นะ แต่จุดประสงค์ของป่านะ คุณต้องไปดูกฎของเขา ถ้าใครๆ ก็ทำได้แล้วก็ไปอ้างแบบนี้ มันก็ไม่ใช่กฎของเขาละสิ ป่าไม้จะเอาอยู่เหรอกับประชาชนที่มีเล่ห์เหลี่ยมแบบนี้ ยังอ้างออกมาให้ดูดีด้วยนะว่า
ถูกครับ ถูกครับ
หวายน่ะ เขาไม่ได้ไป เขาเข้าไปทำกินน่ะนะ เขาไม่ได้ไปทำกินแบบเหมือนยึดเป็นของตัวเองเลยนะ เขาแค่ไปช่วยโพนใสทำมาหากิน มันอ้างแบบนี้นะ เออ โอ้โห เก่ง บอกว่านางโพนใสเนี่ย เขาร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ อีกอย่างหนึ่งเขาก็ไปมีสามีที่อื่นนะ ก็แบบทำไม่ไหวอ่ะ แต่ก็อยากทำ ไม่อยากคืนสิทธิ์ให้กับทางรัฐนะ ก็อยากเอาสิทธิ์นั้นไว้นะ ก็เลยให้หวายมาช่วยทำ อันนี้คือโกหกละ โกหกแล้วความเป็นจริงเป็นยังไง
ถูก
ความเป็นจริงหวายไม่ได้ไปช่วยนางโพนใสทำนางโพนใสสละสิทธิ์นั้นให้นางหวายไปแล้ว โดยการซื้อขาย อันนี้คือความจริง
ใช่
ที่มีหลักฐานจะไปยื่นต่อศาลในวันดำเนินการนะรู้หรือเปล่าไอ้ทนายนะเสียงนางโพนใสรับสารภาพว่าซื้อขายกี่หมื่นกี่แสนก็มีอยู่ตรงนั้นมันไม่จริงที่นางหวายไปช่วยนางโพนใสทำแบบร่วมกัน
ไม่จริงครับไม่จริง
คำพูดคำขอความเป็นธรรมของคุณมันโกหกโพนใสได้ช่วยทำไหมไม่ มันบอกว่าร่วมกันช่วยทำเป็นแบบมันเหมือนระยะสั้นอะแค่ไปช่วยทำในฤดูนี้หรืออะไรทำนองเนี้ยคุณน่ะเขาเรียกอะไรแบบชะล่าใจหรือเขาเรียกอะไรอ่ะ ใจใหญ่ไปที่จะคิดทำการแบบนี้แซนรู้เลยนะว่านางหวายมันมีจุดประสงค์ในภาคหน้านางหวายทำอะไรจะทำสถานการณ์ไว้เผื่อปี2ปีก็ได้นางหวายเก่งคือสร้างสถานการณ์ตอนนี้
ถูก
ปี2ปีจะใช้ได้ นางหวายทำไมถึงกล้าซื้อที่ตรงนั้นตรงนี้เยอะขนาดนี้ เพราะมันรู้ว่าจะมีโครงการคทชเข้าไป
ถูก
คทชสามารถในพื้นที่บางพื้นที่สามารถเช่าได้
ถูก
ซื้อเปลี่ยนมือได้
ใช่ครับ
นะแล้วทำไมเจ้าหน้าที่ชุดแรกที่ลงมาเมื่อ2ปีที่แล้วเงียบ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 ไม่มีคำตอบอะไรเลย เพราะจะรอให้คทชเข้ามาจำได้ไหมยายแหลมแม่แหลมบอกว่าถ้ามีประเด็นอะไรขอให้หยุดก่อนได้ไหมเห็นแก่ชาวบ้าน เพราะคทชจะเข้ามาในปีใหม่นี้ก็คือมกรานี้ตอนนี้มันปีเดือนที่3แล้วนะคทชจะเข้ามา ถ้ามีการร้องเรียนอะไรกันเยอะกลัวมันจะชะงัก แต่ตอนนี้น่าจะชะงักแล้วล่ะไม่ว่านางหวายมันรู้คทชจะเข้ามามันกวานซื้อทีไว้ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ออกอะไรให้สักทีรอให้คทชเข้ามาก่อน ถ้ายังมีคนไปทวงไปถามอ้าวพื้นที่ตรงนี้คทชนะเหมือนหวายทำยังมีหลักฐานอยู่เลยของแซนนะมันลบคลิปไปก็จริงนะก็คือมันบอกว่าเจ้าหน้าที่ชุดแรกเมื่อ2ปีที่แล้วอนุญาตให้มันมีเอกสารก็คือยันกันผีนั่นเองว่ามีคทช
นี่ครับข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้ชัดเจนนะครับขอบคุณพี่แซนดี้นะครับทุกท่าน